รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel พามาอยู่กับบันทึกหมากของ เอ ไอ กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้หมากแดงเป็น เอ ไอ หมากขาวเป็นผู้เล่นเป็นโอเคครับ ไม่เสียเวลาครับ ไปดูแต้มบุกสุดคมของ เอ ไอ ใน อี พี นี้ไปพร้อมกันครับ ว่ามีแต้มเด็ดอะไรให้เราได้ศึกษากันบ้างนะครับดูว่าจะใช้รูปทรงไหนมาประชันกัน เบี้ยคู่ขวาขึ้นไปเลย เอ ไอ ก็เป็นช่วงต้นกระดานครับ เป็นช่วงแต่งองค์ทรงเครื่อง เลือกใช้ม้าเทียม มาสู้กับ เอ ไอ เอ ไอ จะเจาะม้าเทียมแบบไหนครับ ม้าเทียมก็ถือว่าเป็นรูปทรงที่คนนิยมใช้ครับ ดูแนวทางกันว่าจะบุกยังไงม้าเทียม อ่ะ ม้าเทียมทั้งคู่เลย อ่า จังหวะนี้น่าดูมาก เพชรตัดเพชรครับ กินตัดเข้าไป โหแหวกเบี้ย จังหวะนี้เดินเบี้ยคู่กลาง ดันขึ้นไปก่อน ดันมาดันกลับไม่โกงครับ สวนเลย อ่ะ จังหวะนี้โคนขึ้น จังหวะนี้อุดไหม อุดเลยครับผม อ่า ให้ทางมันตันๆไว้ก่อนแล้วกันหน้าคนเราจะได้ปลอดภัย เอ ไอ ขึ้นม้าเทียมมาตรฐาน จังหวะนี้เลือกกดเส้นนี้ เอาละ น่าจะดุเดือด จังหวะนี้ อ่ะ กดสวนกันไปเลยแล้วกัน เอ ไอ ครับ โอ้โห ทิ้งเม็ดบุกเลย โอ้โห เอาครับผม เขามาแล้วผมแต้มนี้ ทำไงดีผู้เล่น PlayOK ถ้า เอ ไอ ไม่มั่นใจนี่ ไม่โยนตัวใหญ่ให้กินแน่ๆ กินเลยแล้วกัน จังหวะนี้ อ่ะ มันไส้ ใช้ม้าฟันเข้าไป ฉับ มีอะไรไหม แต้มนี้ อ่ะ เบี้ยมีจุดอ่อนตาแล้วครับผม ขุนผูกได้ครับผม สบายมาก อ่า ไม่ใช่ปัญหา จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นไป เอ ไอ ไม่สนปีกซ้ายเลยครับผม โยกม้ามาแต้มนี้ อ่ะ โอ้โห สร้างทางเคืองทางโคนเรียบร้อยครับ ไม่สนใจเราเราบุกมาก็ได้ ปีกซ้าย สนไหม เอ ไอ มาสองเบี้ยริมแล้วนะ เอ ไอ ก็ไม่สนใจครับผม อ่า ผู้เล่นถือว่าสนใจผมหน่อยเถอะ เอ ไอ ปีกซ้ายเนี่ย ไม่เอาครับ เอ ไอ บอกขยี้หน้าขุนอย่างเดียวครับผม บุกขึ้นไปเลย ตัดมาอีก อ่ะ อยากเล่นปีกขวาก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดวลกัน จังหวะนี้ก็ไม่กินอีกครับผม โอ้โห จับโคน กระทุ้งเข้าไปลูกหนึ่งที อ่ะ ยังเหนียวอยู่ครับ เหนียวจังหวะนี้ครับผม เสริมโคนอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ตะบองคู่ขึ้นมาเลยครับผม จังหวะนี้ อ่า หมากแดงนี่ใช้อำมาตย์บุกครับผม เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กันจะต้านทาน ตะบองคู่ของไอไหวไหมเนี่ย แรงจริงๆ จังหวะนี้ปูมาสามเบี้ยครับ โห ก็พยายามเน้นปีกซ้ายจริงๆผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ทำไง เอ ไอ ก็ยังไม่สนใจครับผม โอ้โห เรียกร้องความสนใจอย่างนี้ก็ยังไม่สนใจอีก เอ ไอ นี่ใจร้ายจริงๆเลยอ่ะ อ่ะ จังหวะนี้ขึ้นมาครับผม จะกินให้ได้ใช่ไหมเนี่ย จังหวะนี้ อ่ะ ใช้เรือมาลองแล้วกัน เอ ไอ ก็เห็นแต้มครับจังหวะนี้ แลกเลย อ่ะ ตูมเข้าไป เป็นการ ดูดครับ ดูดขุน ใช้ขุนกิน อืม อืม เอาครับ ทีนี้ ทำไงดี ถ้าเราเป็นหมากสีแดง จังหวะนี้ครับผม ตบไฟเลี้ยวโคนมานี่ อ่ะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรครับผม แต่ว่ามันมีแผนร้ายซ่อนอยู่ครับ จังหวะนี้แลกเลยครับ มันไส้ครับผม กินตัดไปเลยแล้วกัน ช็อตนี้ ใช้ม้าฟัน แลกกัน จังหวะนี้ลุกครับ ลุกอย่างนี้ก็หนีครับผม อ่ะ หนีได้อยู่เนี่ย ที่ต้องกว้าง เอ ไอ ก็ฟันโคนอีกครับผม โอ้โห ดุไปไหนเนี่ย เอ ไอ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่ใช้เม็ดกินครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียม้าครับผม อ่ะ ต้องฝืนใจครับผม หลบเรือแล้วกัน จังหวะนี้ อ่ะ โอ้โห เต็มที่เลยครับ โครงสร้างนี่มีปัญหาจริงๆครับผม โอ้โห เบี้ยก็ขาดจังหวะนี้ แต่ไอ้คงจะไม่สนใจแล้วครับผม สามเบี้ย เมินเฉยครับ จังหวะนี้จับม้า เกี่ยวลุกไปอีกหนึ่งที อ่ะ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โห จังหวะนี้ เอ ไอ นี่ร้ายกาจมาก อ่ะ แลกเบี้ยเลยครับผม มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย แต้มนี้ จังหวะนี้ใช้เม็ดกิน ขึ้นมา ร้ายไหมเนี่ยจังหวะนี้สุดยอดมากเลยครับผม ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำไงดี เอ ไอ เขาก็เล็งไว้แล้วครับผมจังหวะนี้วิเคราะห์ไปจนถึงน่าจะลุกจนไปแล้วมั้งครับเนี่ยจังหวะนี้จับเรือผม เอาฟาดไปหนึ่งทีจังหวะนี้ลุก ติดหมดเลยติดหมดเลยครับ หลบมาตานี้ โดนจนได้ครับพี่ม้าขาวเรานี่ก็จับเรือเอาคล่อมเลยลุกหนึ่งที ผู้เล่นเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหไม่ไหวครับผมเกินต้านทานจริงๆครับผม เอ ไอ บุกแบบไม่ให้หายใจหายคอได้สะดวกเลยครับอือหือ วิเคราะห์หมากแล้วเนี่ยคงจะต้านทานไม่ไหวก็ยกธงขาวขอยอมแพ้ เอ ไอ ไปณตำแหน่งนี้ครับผมก็สุดยอดมากเลยครับสำหรับโครงสร้างในการทิ้งตัวบุกของ เอ ไอ ใน อี พี นี้นะครับ โดนเป็นชุดเลยขุนขาวนี่โดนเป็นชุดจริงๆครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับก็เราจะเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยนะครับทุกคนแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ที่ต่อสู้อย่างสนุกใน อี พี นี้ให้เราได้ศึกษาได้ความรู้แล้วก็ได้ความบันเทิงกันนะครับและกลับมาติดตามแต้มบุกสุดคมของ เอ ไอ ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ